สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน มา มากินข้าวนำกัน อันนี้ซุปผักเด้อพี่น้องเด้อ ซุปผักสำเหนือ มีหน่อลัน มีหน่อข่า แล้วก็มีผักหวานซ้าง มีหมากแข้ง มีขิงพี่น้อง มา สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน
สบายดีป้าลุง
มา มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย อ้นกะบ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย ขากล้องซื้อใหม่ บ่าวเต้กะไปโฮงหมอ ลืมอยู่โฮงหมอ ตอนไปเยี่ยมเอื้อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งเข้าไปสงกรานต์กี้นี่เพิ่นลืมอยู่สวรรค์อีกพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ขม หน่อลันเนี่ย ไปต้ม ต้มแล้วก็ทุบๆ เอามาจีกพี่น้อง กินโลด เห็นอยู่บ่พี่น้อง เอากระปุกมาตั้งมันเลยอยากบังเลยพี่น้องเด้อ จะเบิ่งน้องเด้อลูกเด้อ แม่สิแล่นออกไปซื้อขากล้องซื้อสไลด์ น้องไห้เอานมให้น้องกินลูกเด้อ เบิ่งน้องใส่แม่เด้อลูกเด้อ
โดย
แม่บ่อยากให้ไปหลิ้นนะ ไปหลิ้นก็บ่จักหมู่เว้าหยอกเว้าหยัง มีแต่ไห้ ขี้โย้ยแม่นบ่
ฮะ
ขี้โย้ยเขาเอิ้นแม่นบ่
เขาแพ้เฮา เฮาบ่แพ้เขา
แพ้หยัง เจ้าบ่ต้องไห้ลูกอะ เจ้าเป็นลูกผู้ชาย ลูก แซ่บ ซุปผักสำเหนือ เข้าบ่
อืม
เด้อโตเด้อ กินข้าวนำแม่นำอ้ายเด้อลูกเด้อ โตนอน คันหลิ้นนำหมู่ละหมู่เว้าหยอกบ่ได้แหละ บ่ไปหลิ้นนำหมู่ก็อย่าลูกเอ้ย อยู่นำแม่ หลิ้นนำกันก็หยอกกัน เจ้าเว้าให้ข่อย ข่อยก็เว้าให้เจ้าหั้นแหละ มันบ่จักให้เว้าหยอกเลย มีแต่ไห้ สุดแต่จะไปหลิ้นนำหมู่ เสื้อพ่อมันตก ไปมักเคียดมักงอกหลายลูกเอ้ย มีกันแค่นี้ หลิ้นนำกันส่ำนี้ ฮักแพงกันละวะ เจ้าบ่ต้องไปหลิ้นดอก แม่มาแต่ซื้อเครื่อง แม่สิสอนหนังสือ แม่นบ่ แม่สิสอนหนังสือให้ แม่เลิกเวียก สบาย ออโต้อาบน้ำค่ะ ขึ้นมา รถเข้าสวรรค์หลายๆ หลุดๆ บักตอนเฮาไปลัดนำเด้ ถ่าบางคนนึงเนาะ อิ่มเหรอ ล้างมือเด้อ อิ่มแล้วลูก เอาน้ำเย็นมากิน ล้างมือ มา น้ำเย็น มีหยังเนาะ ทางบ่าวเต้ ทางแม่จีดโทรมาเนี่ย ถ่ายคลิปก่อนเด้อ อิ่มแล้วพี่น้อง ไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีพี่น้อง